นี่ครับ <coughs> ทันทีรี มื้อนี้ใครแน่ครับ ลมเย็นว่าฮ้อนปานใด มาทันนี่ ทำไมกับเมื่อย ย่างต่อครับย่างต่อ สู้สู้ ฮึบ ฮึบ มีขี่แมงบงอีกแล้ว เออ สายปานสายปาน สายปานอยู่ไหน เอินหาสายปานครับ ครับ มือนี่ มาเก็บหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไฟ เนี่ย หนึ่งเดียวเลย ขึ้นเขา นี่ นี่ครับ นี่ เราตุปุติปิ ตะมุตะมิ เมื่อยแน่จังน้อยครับ คุณ อย่างนี้ป่า เขาครับเขา อยู่บนเขาครับ มือสมัครเล่น เมื่อขีบอยู่ข้างบนครับผม อยู่ใส่บุ เมื่อยครับเมื่อย เมื่อย
คอเดียวด้วยนะ ผู้เดียวมาคักด้วยนะ ไปอีกคนเฮ้ยไม่ได้
เอา เอาไหมย่างไปท่านหอด วันหยุดครับวันหยุดหาอยู่หากิน หาอยากหากิน หาหน่อไม้ปีนเขา หน่อไม้ไฟครับหน่อไม้ไฟใหม่ หมดอย่างเดียวหมด หมดครับหมดหมดหมดอ้าวหมดไปน้ำกัน อาจจะมีเสียงล้มออกปากเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อย เมื่อยเนี่ยเล็กน้อยถึงปานกลาง ครับหักเลย ครับหักเลย นี่หักเลยนี่ เนี่ยเขาตา ครับผลพ้นหนึ่งอะ สู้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  สู้ต่อไปครับ หลังจาก ไปหาหน่อไม้มาเมื่อกี้ ที่ไปแง่ไข่มดแดงต่อครับ ตอนนี้มาหาใหม่อยู่ หาไม้ไผ่ไปแง่ไข่มดแดงต่อ สู้ต่อครับ นักสู้คนหลังเขา กำลังหาใหม่ครับ หาลำตรงๆเอาลำตรงๆอ่ะตัดเลย
มันเป็นอันนี้พูด
เลย
หลามล้ำมัน
มันเป็นเป็นไม้อ่อนด้วยนี่
เออ
เป็นไม้อ่อน
นี่ไงไอ้นี่ไงข้างในนี่ไง
อ่ะ
ในมันสีแก้วเขาเลย
มันแห้งอ่ะมันแมง นี่หัก
พี่บอก น้ำนี่น้อยพูดบอก ฮะ น้ำนี่กำลังพอดีเด้ตัวมันสีสันพูดบอก ตรงนี้ มันสันพูดบอก
อ่ามันเป็นไม้หวก เออเอามาเลยเออ ตัดเลยตัดเลย เออเอาเลยตัดเลย เออโจล้ำนอนเนี่ยเออล้ำนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตัดจำจำเลยตัดจำเงาเลยเออนั่นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละสวยงามเลยล้ำนั่นแหละ ตัดตัดเงาออก นี่น้ำโจนี่ เออเนี่ย เอา เอาเขามาแย่มาแดงนี่หนีป่ะ
โอ้เงาขนาด
โอ้งามงามงามนี่ใบออกนี่ก้างออก ครับ